สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสาม เรามาดูผลบอลพรีเมียร์ลีก สองพันยี่สิบสอง-สองพันยี่สิบสาม ของเมื่อคืนนี้ เมื่อคืนนี้เป็นนัดที่ ยี่สิบห้า ของฤดูกาลค่ะ คู่แรก เลสเตอร์ซิตี้ แพ้ให้กับอาร์เซนอล ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง คู่ที่สอง เอเวอร์ตัน แพ้ให้กับแอสตันวิลล่า ศูนย์ประตูต่อสอง คู่ที่สาม เวสต์แฮมยูไนเต็ด ชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ สี่ประตูต่อศูนย์ คู่ที่สี่ ลีดยูไนเต็ด ชนะเซาท์แฮมป์ตัน หนึ่งประตูต่อศูนย์ คู่ที่ห้า บอร์นมัธ แพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ หนึ่งประตูต่อสี่ และคู่สุดท้าย คริสตัลพาเลซ เสมอลิเวอร์พูล ศูนย์ประตูต่อศูนย์ ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้ ที่หนึ่ง อาร์เซนอล แข่ง ยี่สิบสี่ นัด มี ห้าสิบเจ็ด คะแนน ที่สอง แมนเชสเตอร์ซิตี้ แข่ง ยี่สิบห้า นัด มี ห้าสิบห้า คะแนน ที่สาม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แข่ง ยี่สิบสี่ นัด มี สี่สิบเก้า คะแนน ที่สี่ ท็อตแนมฮอตสเปอร์ แข่ง ยี่สิบสี่ นัด มี สี่สิบสอง คะแนน ที่ห้า นิวคาสเซิลยูไนเต็ด แข่ง ยี่สิบสาม นัด มี สี่สิบเอ็ด คะแนน ที่หก ฟูลัม แข่ง ยี่สิบห้า นัด มี สามสิบเก้า คะแนน ที่เจ็ด ลิเวอร์พูล แข่ง ยี่สิบสาม นัด มี สามสิบหก คะแนน ที่แปด ไบรตัน แข่ง ยี่สิบสอง นัด มี สามสิบห้า คะแนน ที่เก้า เบรนท์ฟอร์ด แข่ง ยี่สิบสาม นัด มี สามสิบห้า คะแนน ที่สิบ เชลซี แข่ง ยี่สิบสาม นัด มี สามสิบเอ็ด คะแนน ที่สิบเอ็ด แอสตันวิลล่า แข่ง ยี่สิบสี่ นัด มี สามสิบเอ็ด คะแนน ที่สิบสอง คริสตัลพาเลซ แข่ง ยี่สิบสี่ นัด มี ยี่สิบเจ็ด คะแนน ที่สิบสาม นอตติงแฮมฟอเรสต์ แข่ง ยี่สิบสี่ นัด มี ยี่สิบห้า คะแนน ที่สิบสี่ เลสเตอร์ซิตี้ แข่ง ยี่สิบสี่ นัด มี ยี่สิบสี่ คะแนน ที่สิบห้า วูฟแฮมป์ตัน แข่ง ยี่สิบสี่ นัด มี ยี่สิบสี่ คะแนน ที่สิบหก เวสต์แฮมยูไนเต็ด แข่ง ยี่สิบสี่ นัด มี ยี่สิบสาม คะแนน ที่สิบเจ็ด ลีดยูไนเต็ด แข่ง ยี่สิบสี่ นัด มี ยี่สิบสอง คะแนน ที่สิบแปด เอเวอร์ตัน แข่ง ยี่สิบสี่ นัด มี ยี่สิบเอ็ด คะแนน ที่สิบเก้า บอร์นมัธ แข่ง ยี่สิบสี่ นัด มี ยี่สิบเอ็ด คะแนน และลำดับสุดท้าย เซาท์แฮมป์ตัน แข่ง ยี่สิบสี่ นัด มี สิบแปด คะแนนค่ะ และทั้งหมดนี้คือผลบอลพรีเมียร์ลีก สองพันยี่สิบสอง-สองพันยี่สิบสาม นัดที่ ยี่สิบห้า ของฤดูกาล พร้อมอัปเดตตารางคะแนน ณ วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ